มาแอนนลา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  <c oughs> บันนี่วันนี้ที่ห้องเธอมีการบ้านอะไรมั่งไหมน่ะโอ้ชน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 วันนี้อาจารย์ไม่ได้สั่งการบ้านมันนะหรือว่าบันนี่ไม่ได้ฟังแหป <c oughs> กติรียกเวลาอาจารย์สั่งการบ้านบันนี่ก็ไม่ค่อยจะฟังหรอกเพราะบันนี่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่บันนี่ยับเบื่อเบื่อเวลาอยู่ในห้องเรียนแล้วบันน่าปวดหัวแล้วไม่ค่อยชอบเรียนเท่าไหร่นะชอบนั่งหลับอนาชายเก้วแต่ว่าอย่างใดก็ตาม ก็ดีเพื่อนบันนี่น่ารักมากเลยเขาฟังแทนบันนี่แล้วก็บอกว่าบันนี่ต้องทําอะไรแต่วันนี้เพื่อนยังไม่บอกเลยบันนี่ก็เลยไม่ดูบันนี่ต้องทําอะไรอันนะก็เลยม,มาเข็นเลเล่นอยู่งานงานงๆเงางงมันอย่างนี้นี่เองส่วนของห้องชั้นน่ะ จากคุณครูเพนสีที่สอนวิทยาศาสตร์นะเห็นเขาบอกว่าให้ฉันไปทำการบ้านแบบว่าเป็นดูต้นมงต้นไม้แล้วก็จดมาว่าอันนี้เป็นใบเลี้ยงคู่อันนั้นเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว,ว,วต้นนี้เป็นอะไรแบบนี้น่ะใช่ใช่ใช่อย่างต้นนี้เป็นใบเลี้ยงหลายใบบัน,นี้ก็ดูเป็นน่ะส่วนอันนี้ไม่ใช่ลากแก้วหรือลากฝอยแต่น,นี่เป็นลากห้าแฉก าแฉกเป็นปาดาวเลยหรือเปล่าเนี่ยนี่มันรักใช่ๆชต้นนี้เนี่ยบันนี่ยังมากับตัวเลยนะบันนี่ปลูกมากับมือบันนี่เลยรู้ว่ามันคือต้นอะไระอนะแล้วมันคือต้นอะไรหรอมันก็คือต้นอะไรไงต้นอะไรต้นอะไรใช่ก็ต้นอะไรเออต้นอะไรอย่าบอกวบันนี่เลยรู้ไงมันคือต้นอะไรอ๋ออย่าบอกนะว่ามันชื่อต้นอะไรจริงๆนะก็ต้นอะไรไง อะไรก็ต้นอะไรก็บันนี่ก็บอกแล้วว่าต้นอะไรยังมาถามบันนี่ว่าต้นอะไรอีกก็ต้นอะไรไงมันชื่อต้นอะไรโอเคโอเคโอเคต้นอะไรก็ต้นอะไรฉันจะไปรู้กับเธอไหมเนี่ยก็บอกว่าต้นอะไรโอ้บันฑิยัง่ถามต้นอะไรอยู่ได้บันนี่ก็บอกว่าต้นอะไรมันคือต้นอะไรมันไม่ใช่ว่ามันยังมาถามบันนี่ว่ามันคือต้นอะไรมันชื่อต้นอะไรไม่ใช่บันนี่ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ต้นอะไรแต่บันนี่รู้ว่ามันคือต้นอะไรโอ้อย่พี่พักรุ่นไปซิ ใจเย็นเย็นนะบนนเธอทใจเย็นเย็นใจร่มร่มก่อนไปกินข้าวทันลุงก่อนไหมเธอหิวหรือเปล่าเธอโมโหหิวไหมนะ่ะอันนี้เป็นใบเลี้ยงหลายใบนะอุ้ยโทรศัพท์เข้าเอาเลยๆๆสันเอาเลยสันเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งอ่าใชนก็โทษทีโทษทีพอดีของจะมาส่งที่บ้านนั่นนะอ่าเก็ไปไหนละฉันไม่อยากอยู่ใกล้เธอเลยอย่าเธอหงุดหงิดเกินไปนะฉันว่าเธอน่าจะโมโหหิวนะ ว่ามันคือต้นอะไรไงเนี่ยต้นอะไรนะต้นอะไรก็ต้นอะไรเพราะแต่มันไปเป็นเลี้ยงคู่หรือไปเลี้ยงเดี่ยวเนีไทโก้ฉันดูไม่ออกแฮะเอาฉันว่านั้นน่าจะใบเลี้ยงคู่ฉันว่าน่าจะใบเลี้ยงขี้นานเนี่ยเอาใบเลี้ยงขี้เหรอฉันไม่เคยได้ยินเลยนะ งั้นเราต้องไปถามคุณลุงแล้วว่าบ้านชันที่ปลูกต้นอะไรเนี่ยไปเ,เลี้ยงคูหรือไปเลี้ยงเกี่ยวโอเคเลยแล้วฉันนะก็ต้องไปทําการบ้านโดยการไปจด,จดจดจดตามต้นไม้แต่ละต้นมาน่ะฉันว่าเราไปดูแถวร้านลุงดยดีกว่าแต่ก่อนอื่นน่ะฉันว่าเธอควรจะไปกินข้าวนะเพราะเธอโมอโหหิวเออริงเ้วยฉันหิวข้าวแล้วเนี่ยเอ๊วะว่าแต่ชายเกอร์เมื่อไหร่จะมานี่นะว่าไงชาเกอ วันนี้บันนี่งุดงหงิดมากเลยช้ยก็ว่าลุงน่าจะต้องจัดอาหารให้บันนี่แล้วแหละบันนี่น่าจะโมโหหิวหนักมากนะอาหารเหรองั้นเดียเด๋ยวเดียเด๋ยวเดียเด๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวฉันจัดการให้นะเอาเป็นอะไรดีช้ยเก้วเออช้ยก็ว่าไก่สักสิบตัวก็น่าจะพอได้นะก็เธอมีตังใจไหมเนี่ยโอ้ชัยก็มีรูดบัตรรูดบัตรนะ่ะรูดบัตรอะไรสิบตัวสิบต,ตัวโอเคนะชายเก๋ลโอเคเลยโอเคเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบพอได้ไหมโอ,อย่างนี้แหละแชก็ว่าเจ๋งแม้ว่าแต่ใช้ก็ไม่ได้จะมาเนี่ยรอนานนะั้นนะกันเข้าไปก่อนแล้วกันไม่รอไทเก็แล้วสวัสดีจ้าลุงอา้าว เชคเกิลเธอมากินไก่ก่อนฉันได้ยังไงทำไมถึงไม่รอกันเนี่ยเออฉันไม่ได้มากินไก่ก่อนเธอฉันเห็นเธอลุงไม่เกี่ยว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 ลุงไม่รู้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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้อ่ะบันนี่ไม่ได้ถามลุงนะเออเออบันนี่ฉันว่าบันนี่เธอใจเย็นๆนะใจร่มๆใจเย็นใจร่มใจร่มหายใจเข้าฟืดหายใจออกฟืดหายใจเข้าฟืดหายใจออกฟ นะครับเปดนะแปดก็ตดออกนะสิเอาเหรอันนั้นเดี๋ยวขอเอาไก่ตบปากก่อนแล้วกันยำๆๆอร่อยซะไม่มีเลยจอกลมันอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยก็อร่อยซะไม่มีเลยไงลุงอร่อยคืออร่อยไงอร่อยซะไม่มีอ่ะแล้วมันอร่อยหรือไม่อร่อยล่ะก็อร่อยซะไม่มีก็คืออร่อยซะไม่มีเลยก็ไม่มีความอร่อยอ่ะอย่างนี้มีเรื่องนะมีเลี้องเหล่าๆนะ อ่บัดนี้ลรอเล่นแต่ไม่อยากมีเรื่องกับลุงเรา oui, er จะไม่ได้ก <itu? c oughs> ินไก่แยมยอร่อยมากเลยนั้นเนา่าพูดอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาหน่อยฮ่วันนี้เธอจัดไปให้หมดเลยโอ้สวรรค์เลยจุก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 กินแล้วจุกจุกไปเลยอร่อยมากเลยครับลุงอารมณ์ดีนะใช่ไหมเธอจะไปไหนนะวันนี้นะ กว่าจะอารมณ์ดีฉันแทบจะไม่อยากอยู่ใกล้เธอเลยนะมาตัลุงขอขัดหน่อยพอดีวันนี้มีงานจัดแสดงต้นไม้อะนะได้ข่าวว่าทางโรงเรียนเขาเนี่ยให้มาทําการบ้านใช่ไหมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอ่ะนะเขาจัดสปอนเซอร์เป็นนิทรรศาการชมต้นไม้อะนะพวกเธอลงไปดูสิหลังร้านฉันอ่ะนะเ,นเขาจัดอยู่มาจากบริษัทอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ,อะไรชั้นๆน,นี่แหละคานชั่นเหรอ อ่านั่นมัคันมนมข้นนมข้นลุงอเอ w อ r ์คอมเ p อ r a t i o n ชื่อคุ้นคุ้เหมือนบริษัทตเตอี้เลยนะใช่ชื่อนี้มีแต่ความบันเลยทุกครั้งที่เอยชื่อนี้ขึ้นมาจะบันเลตลอดเดี๋ยวรอบนี้ไม่น่ามีปัญหามากพวกเธอลองไปดูสิได้เลยี่รไป้ลุงนว้น้าวว้าวว้าว้าว้าวว้าวว้าวาวูตาวว้า้าวว้าว้ววนาวววา หันหลังใชยเข้าอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยทิ้งมันนี่ไว้แล้วนะฉันบอกให้หันหลังมาตรงไหนนะโอ้นั่นไง <c oughs> ไปแอบอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย <c oughs> นี่ไงฉันกําลังดูต้นไม้อยู่เธอดูหน่อยสิว่าต้นนี้ใบเดียงคู่หรือใบเดียงเดี่ยวอตอต้นนี้ใบแทงยอด <c oughs> เอะใบแทงยอด <c oughs> ใช่ใบมันแทงกําลังแตกยอดอยู่ แล้วรู้ได้ไงใบเลี้ยงคู่หรือไปเลี้ยงเดี่ยวมันต้องดูตอนมันจะโตไม่ใช่เหรอตอนที่มันงอกจากมันเล็ดอะนะถ้ามันออกมาใบเดียวก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าออกมาเป็นใบคู่ก็เป็นเลี้ยงคู่เป้าเออใบเลี้ยงคู่เนี่วันนี้ก็ไม่รู้นะวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้นทุกคนคิดว่ายังไงเป็นใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยวมันเป็นยังไงนะคอมเมนต์บอกใช ok ้ก็กับบันนี่หน่อยสิว่ามันต่างกันยังไงนะ่ะอันนี้ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแน่นอนเลยต้นเนี้ยคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเอ้ฉันว่ามันแปลกๆนะอันนี้วันนี้ว่าเป็นต้นสนแต่วม่นี้ไ่รู้หรอกเลี้ยงคู่เลี้ยงเดี่ยวต้นสนน่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะฉันก็คิดว่ายังไงต้นสนใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยวนะฉันก็ว่าใบเลี้ยงเดี่ยวนะแต่ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกแต่บันนี่ขอถ่ายเลยว่าต้นสนน่ะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโอเคเดี๋ยวฉันจะจดไว้แล้วพวกนี้ไปบอกคุณครู แบบนี้ต้อน,น,นต่อตน่ออู้<ๆ>ต้นนี้<ๆ>ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นพุ่มต้นส่งพุ่มอ้ออันนี้เป็นใบเลี้ยงคู่ชัดชัดดูสิดูได้ไงเอ้มันแบบเป็นแตกแขนงน่ะเป็นแขนงแขนงอ่ะอ้เป็นแบบขแนงแล้อแขนงกินแล้วอร่อยอ๋ออันนั้นมันก็ขแขนงแหละมัน,นละขแขนงที่ฉันหมายถึงน่ะอืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง และต้นนี้ใช่ก็ต้นนี้ก็ต้นอะไรอันนี้น่าจะเป็นต้นแคนานะบันที่ว่าต้นแคนาแน่นอนเลยที่ดอกสีฉวยไว้ทําแกงส้มอร่อยอะ่ะอ oh, ๋อเชยพูดแล้วฉันก็หิวอีกรอบเลยนะ่ะ <c oughs> เอ๊ว่าแต่ไอเ้เขียวเขียวต้นเขียวเขียวข้างหลังเหมืนอนต้นกระบองเพชรเลยบันนี่เธอดูสิไม่ไม่แต่แคนาเป็นตน้นใบเลี้ยงอะไรอ,ะอ่ะอ่าบันนี่ดูแล้วต้นแคนาเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เชเกิลโอเคโอเคฉชนก็จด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 ,จดนี่นี่นี่ ตน<ด>้นนี้ล่ะนะมันเหมือนต้นกระบองเพชรเลยบันนี่ต้นกระบองเพชรแต่ว่าฉันมองไปมองมาเออหรือว่าต้นนี้ที่ลุงบอกว่ามาจาก world compilation นะ่ะมันดูไม่เหมือนต้นอื่นเลยอ่าดูแล้วก็ยังงงๆอยู่นะต้นกระบองเพชรเป็นพืชใบเลี้ยงอะไรนะ่ะมันไม่มีใบนะสิ แต,ตแต่ว่าต้นตะบองเพชรแต่มาที่เซิร์ชกูเกิลแพรบนะอะต้นตะบองเพชรเ,เ,เ,เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ไชเกิลนี่ไงมันเลยมีสองแขนสองขาอันน่ะใช่ปันเนี้ยโอ้อย่างงี้นี่เองแต่ว่าฉันรู้สึกมันแปลกใจได้นะมันดุดๆๆนะุยดุดุยน่าจะมือมันก็ยาวๆด้วยนะโอ้มันมีเลือดออกที่หูเชิดด้วยน่ะเอ๊ะโอ้มันมีตาแต่่่เหมมมมืมออนนนนนััังไชดนะแปลกๆไชเกิ้ฉันว่าเรากลับบ้านดีกว่า ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ๆของจากเวอร์คอร์ปอเรชันเท่าไหร่เลยนะเนี่ยก็ว่างั้นแหละวันนี้ฉันกำลังนึกอยู่นะฉันคิดไปคิดมาน่ะคือว่าฉันได้ยินเสียงอะไรอะไรอ่ะมันเดินได้เออมนขยับได้น่ะฉันเริ่มคิดว่านี่มันไม่ใช่ต้นตาบองเพลรโอยแต่มันไม่อมองไม่เห็นจริงๆด้วยนะ ามันมัวตามันมัวตามันมัว<อ>เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าตาตาสัตว์ตัวไหนตามัวเซนหรือสัมผัสพิเศษอย่างอื่นมันจะดีมากกว่าเดิมนะสิเสียงดังเลยจะต้องเงียบไหมใช่ๆถ้าสัมผัสพิเศษดีกว่าเดิมผูก็ต้องดีมันนี้วันนี้เธอออกมาสิเธอจะหายใจว<อ> <c oughs> ันนี้ไม่หายใจตกนนี่แกล้งตายนีไ<อ>่ไเงียบตาเกิดนี้แกล้งตายแหละเมื่อกี้ ออตอนนี้มันที้ตายจริงเฉยเลยบัดฑี้อะฉันก,ก็ถึงหัวแล้วเสียงดังอะฉันว่ามันต้องได้ยินชวนเลยโอ้ฉันว่ามันไม่ได้ยินหรอกก็มันได้ยินจริงๆด้วย